หลวงปู่มั่นภูริทัตโตได้ธุดงค์กรรมฐานมายังสถานที่ตรงนี้ชาวบ้านไม่ให้หลวงปู่ขึ้นพระภิกษุสงฆ์ที่ขึ้นมาก่อนตายหมดเพราะเขามีเจ้าของที่อยู่มียักษ์ดูแลจะตีหลวงปู่มั่นด้วยกระบองเหล็ก เจริญพรอาตมาภาพพระอธิการนิกรประภากโดเจ้าอาวาสวัดถ้ำสาริกาประวัติของวัดถ้ำสาริกาเป็นประวัติที่หลวงปู่มั่นภูริทัตโตได้ธุดงค์กรรมฐานมายังสถานที่ตรงนี้ชาวบ้านไม่ให้หลวงปู่ขึ้น มาข้างบนแต่หลวงปู่อยากจะขึ้นมาข้างบนเพื่อมาปฏิบัติธรรมอยู่ข้างบนพระภิกษุสงฆ์ที่ขึ้นมาก่อนตายหมดเพราะเขามีเจ้าของที่อยู่พระที่ขึ้นมาตายหมด4 องค์หลังจากนั้นหลวงปู่มั่นมาขึ้นมาแล้วมาอยู่นี่3 ปีท่านก็ เป็นโรคลมโรคกระเพาะนะปวดแล้วก็ตายเป็นฟื้นอยู่ที่นี่3 ปีจนบรรลุธรรมชั้นสูงที่นี่ เป็นที่แรก ที่ประกาศที่หลวงตามหาบัวเขียน และจะมียักษ์ ดูแลจะตีหลวงปู่มั่นด้วยกระบองเหล็ก หลวงปู่มั่นก็เลยบอกว่าไม่มีใครเหนือกว่ากรรมได้และศีล ยักษ์นั้นก็กลายเป็นเทวบุตรไปกลับมาดูแลรักษาสถานที่นี้วัดเรามีที่เฉพาะเขาเนาะตอนนี้เราอยากจะขยายพื้นที่วัดไปข้างหน้าเป็นที่โฉนด เราจะซื้อสัก2 ไร่เพื่อ จุดประสงค์ปั้นองค์หลวงปู่มั่นประดิษฐานไว้ที่หน้าวัดสูงประมาณ15 เมตรก็อยากจะเชิญชวนญาติโยม และศิษย์ของหลวงปู่มั่นร่วมซื้อที่ดินเพื่อจะปั้นหลวงปู่มั่นไว้หน้าวัดถ้ำสาริกาของเราเจริญพร